สำหรับวันนี้เราอยู่กับแล็ปท็อปสายทำงานสเปคเทพครับ นี่คือ Vivobook Pro 16X OLED นั่นเองครับ อืม ชื่อเนาะ ตัวนี้เป็นแล็ปท็อปสายทำงานที่มาพร้อมกับสเปคที่จัดเต็มจริงๆครับ จัดเต็มทั้งในเรื่อง ซี พี ยู ที่ให้มา แล้วก็จัดเต็มทั้งในเรื่องหน้าจอที่ให้มาครับ รุ่นนี้สิ่งที่เพื่อนๆจะได้ครับ เพื่อนๆจะได้ ซี พี ยู Intel Core i เก้า Gen สิบสอง รหัส หนึ่งสองเก้าศูนย์ศูนย์ เอช ครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับการ์ดจอแยกอย่าง RTX สามศูนย์หกศูนย์ มี RAM มาให้ สิบหก กิก เป็นแบบ DDR5 Bus สี่พันแปดร้อย ตัวความจำที่ให้มาครับ มาพร้อมกับหน่วยความจำ หนึ่ง เทราไบต์ เอ็ม ทู PCIe แบบ Gen สี่ ด้วย และที่สำคัญครับ เจ้านี้นะครับ เป็นแล็ปท็อปสายทำงานที่มาพร้อมกับหน้าจอ สิบหก นิ้ว ความละเอียด โฟร์ เค และหน้าจอที่ให้มาครับ มาพร้อมกับหน้าจอแบบ OLED Refresh Rate จอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ในราคาวางจำหน่ายอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าบาทประมาณนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ดูกันแล้วกัน เป็นแล็ปท็อปสายทำงานที่ของมันต้องมีจริงๆ ใครที่เป็นสาย content creator ใครที่หาแล็ปท็อปมาตัดต่อ รุ่นนี้ตอบโจทย์เพื่อนๆแน่นอนครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องแรกที่ผมชอบบน ASUS Vivobook Pro 16X OLED รุ่นนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ เรื่องแรกที่ผมชอบมากๆก็คือเรื่องของวัสดุแล้วก็ดีไซน์ที่เขาให้มาครับสำหรับเจ้ารุ่นนี้ครับ ASUS Vivobook Pro 16X OLED ตัวนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับดีไซน์ที่มีวัสดุที่ดีมากๆนะครับ วัสดุโดยรวมเนี่ยก็จะมาพร้อมกับบอดี้ที่เป็นอลูมิเนียม งานประกอบ material ต่างๆ คุณภาพที่ให้มา ตัวนี้บอกเลยว่าดีแล้วก็พรีเมียมมากๆนะครับ ตัวเครื่องหลักๆสีที่เขาให้มาก็จะมาพร้อมกับสีที่เป็นสี grey บริเวณทางด้านซ้ายตรงนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับโลโก้ ASUS VivoBook นะครับ ด้านหลังตรงนี้ตรงฝาหลังเนี่ย เท่าที่ผมลองใช้งานผมติดอย่างหนึ่งคือมันค่อนข้างสกปรกง่าย เอามือไปจับนิดหน่อยมันก็ติดรอยนิ้วมือได้แล้ว ตัวเครื่องรุ่นนี้น้ำหนักที่ให้มานะครับ มีน้ำหนักอยู่ สองจุดสาม กิโลกรัมนะฮะ น้ำหนักอาจจะหนักไปสักนิดนึง แต่ว่าแลกกับการที่ได้วัสดุที่พรีเมียมขนาดนี้ และส่วนตัวผมก็ไม่ติดอะไรนะครับ หน้าจอที่ให้มารุ่นนี้ครับฟ้าบให้ดูนิดหนึ่งครับ จัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอ สิบหก นิ้ว OLED ความละเอียด โฟร์ เค มาพร้อมกับค่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ DCI-P3 นะครับ แล้วก็มีหน้าจอมาให้แบบ สิบหกต่อสิบ จะเห็นได้ว่าหน้าจอที่เขาให้มาในรุ่นนี้เนี่ยค่อนข้างใหญ่แล้วก็กว้างกว่าแล็ปท็อปรุ่นทั่วๆไปที่มาพร้อมกับหน้าจอขนาด สิบหก นิ้วนะครับ บริเวณด้านบนตรงนี้เขาจะมีตำแหน่งของกล้องเว็บแคมมาให้ ให้มาแบบจัดหนักจัดเต็มมากๆ ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี ตรงนี้เราสามารถที่จะปิดเปิดในส่วนของกล้องได้นะครับ เขาจะมีตัวชัตเตอร์ที่สามารถปิดเปิดไม่ต้องวนเลยนะฮะในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยนะครับ ตัวหน้าจอนะครับมีการดีไซน์ขอบจอมาได้บางมากๆ แล้วก็ panel หน้าจอที่เขาให้มาเนี่ยจะมาพร้อมกับ panel เป็นแบบ glossy นะครับ จะไม่ได้เป็น panel แบบด้าน ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับ ถัดมาก็จะมีโลโก้ ASUS VivoBook สลักเอาไว้เป็นตัวหนังสือสีขาวครับ ตัวนี้คีย์บอร์ดให้มานะครับ ก็จะมาพร้อมกับคีย์บอร์ดแบบ full size แล้วก็มีในส่วนของ number pad มาให้ การดีไซน์คีย์บอร์ดตัวนี้ที่ให้มาก็ต้องบอกเลยว่ามีการดีไซน์คีย์บอร์ดออกมาได้หล่อ มากๆ ตรงปุ่ม Enter มีการปัดเสี้ยนลวดลายดูเท่แล้วก็ดูดุแล้วก็ส่วนปุ่ม อี เอ็กซ์ ซี ตรงนี้นะครับก็จะมีเล่นตัวหนังสือเล่นสีปุ่มเป็นออกสีส้มๆเหลือบๆด้วยนะครับต้องบอกเลยว่าคีย์บอร์ดให้มาโอเคมากๆ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องคีย์บอร์ดผมมีติดอย่างเดียวก็คือเรื่องของตัวปุ่มลูกศรอาจจะมีการดีไซน์ออกแบบมาเล็กนิดหนึ่งนะครับแน่นอนตอนนี้ทำออกมาเพื่อตอบโจทย์กับคนที่เป็นสายทำงาน content creator ที่ต้องทำงานเกี่ยวกับพวกการแบบตัดต่อผ่านตัว Adobe Premiere Pro นะครับพอมันมีตัวลูกศรเล็กแบบเนี้ยนะครับเวลาที่เราทำงานผ่านตัว Adobe Premiere Pro เนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะลำบากไปสักนิดหนึ่งนะแต่ก็ไม่ใช่ประเด็นกับการใช้งานแน่นอนเพราะว่าเจ้าตัวนี้นะครับข้อดีของเขานะฮะถัดลงมาตรงนี้นิดหนึ่งตรงนี้นะครับเขาจะมีในส่วนของ ASUS Dial Pad มาให้ด้วยนะครับเวลาที่เราลากบริเวณทางด้านขวาของตัว Touchpad ลงมาเนี่ยมันก็จะมี Dial ขึ้นมานะครับที่เราสามารถที่จะปรับแต่งการตั้งค่าต่างๆได้ถ้าเราไม่ได้ปรับแต่งการตั้งค่าเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะเพิ่มความสว่างหรือว่าลดความสว่างได้นะครับหรือว่าเวลาที่เราทำงานพวก Adobe Premiere Pro นะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะใช้ตัว Dial Pad ตัวนี้เลื่อนเลือกเฟรมต่างๆตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยถือว่าเป็นลูกเล่นที่เจ๋งมากๆส่วนตัว Touchpad ที่เขาให้มาในรุ่นนี้ก็ถือว่าให้มาแบบค่อนข้างใหญ่เลยนะครับสามารถที่จะใช้งานแทนเมาส์ได้แบบสบายๆเท่าที่ได้ลองใช้งานนะครับผมตัวคีย์บอร์ดตอนที่เรากดลงไปมีไฟ backlight ขึ้นมาให้ด้วยแต่ว่ารุ่นนี้จะไม่มีไฟ อาร์ จี บี มาให้ตัวคีย์บอร์ดลองกดก็มี feeling การกดที่ตอบรับกับนิ้วค่อนข้างดีตอบสนองได้ดีมากๆแล้วก็บริเวณทางด้านซ้ายตรงนี้นะครับเขาก็จะมีโลโก้สลักเอาไว้นะครับว่าจะเป็น Intel Core ไอ เก้า แล้วก็การ์ดจอ NVIDIA GeForce RTX นั่นเองนะครับก็อย่างที่บอกไปตัวนี้แล้วก็ขออนุญาตย้อนกลับมาตัวคีย์บอร์ดนิดนึงนะครับในรุ่นนี้นะครับการดีไซน์คีย์บอร์ดเนี่ยมันจะมีการเซาะลงไปจากตัวเครื่องเล็กน้อยเพื่อที่ทำให้เพื่อนๆใช้งานคีย์บอร์ดได้สะดวกมากยิ่งขึ้นเวลาที่เพื่อนๆวางพักมือแล้วก็พิมพ์คีย์บอร์ดบริเวณด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะมีสติกเกอร์ Microsoft Office มาให้ด้วยนะครับเพื่อนๆซื้อตัวนี้ไปนะครับภายในเครื่องก็จะมีแถมพวก Microsoft Office มาให้นะครับพวก Word Excel PowerPoint อะไรเงี้ยเพื่อนๆไม่ต้องซื้อเพิ่มเลยนะครับทาง ASUS แถมมาให้ด้วยส่วนเรื่องของระบบระบายความร้อนรุ่นนี้ที่ให้มาก็จะอยู่บริเวณด้านล่างบริเวณด้านล่างนะครับเขาก็จะมีช่องที่เอาไว้ดูดลมเย็นเข้าไปแล้วก็ปล่อยออกข้างๆทั้งหมดสี่จุดนะครับก็คือตรงนี้หนึ่งจุดตรงนี้หนึ่งจุดแล้วก็ตรงนี้สองจุดส่วนลำโพงรุ่นนี้ที่ให้มาก็จะมาพร้อมกับลำโพงสองตัวก็มีการ Certify กับทาง Harman Kardon มาให้ด้วยใครที่เป็นสายคอนเทนต์นะครับนอกจากที่เพื่อนๆจะเอาไปทำงานแล้วใครที่ชอบดูหนังผ่าน Netflix ตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์เพื่อนๆแน่นอนนะครับส่วนฝาพับที่เขาให้มาตัวนี้นะครับจะกางจอได้อยู่ราวๆประมาณหนึ่งร้อยหกสิบองศาตรงนี้ค่อนข้างน่าเสียดายนิดนึงถ้ามันกางจอได้กว้างกว่านี้ผมคิดว่าการใช้งานมันจะลงตัวกว่านี้นะครับเรื่องของฝาพับที่เขาให้มาก็ค่อนข้างแข็งแรงนะบานพับมีการ balance น้ำหนักมาค่อนข้างดีลองโยกๆก็รู้สึกมันไม่สั่นเท่าไหร่บริเวณฝาพับก็มีการออกแบบดีไซน์มาได้ค่อนข้างดีแล้วต่อไปเรามาดูพอร์ตที่เขาให้มากันต่อดีกว่านะครับรุ่นนี้ก็ต้องบอกเลยว่าพอร์ตที่ให้มาเนี่ยก็เรียกได้ว่าตอบโจทย์กับสายทำงาน มากๆ แต่ผมแอบเสียดายนะ ตัวนี้การดีไซน์พอร์ตที่เขาให้มาเนี่ยมันจะอยู่ด้านข้างเกือบทั้งหมดเลยนะครับ ผมเป็นคนที่ไม่ชอบแล็ปท็อปที่มีพอร์ตอยู่ข้างๆสักเท่าไหร่ เพราะว่าเวลาที่เราเสียบใช้งานพวกหน้าจอมอนิเตอร์ พวกเมาส์แยก หรือว่าคีย์บอร์ดแยกเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันรกหูรกตามากๆ เวลาที่เราวางไว้บนโต๊ะนะฮะ เพื่อนๆคิดเหมือนผมไหมพอร์ตการใช้งานนะครับ เริ่มต้นกันที่ด้านซ้ายกันก่อน ก็จะมีพอร์ต Micro เอส ดี Card Reader มาให้นะครับ แอบเสียดายนะ ไม่รู้ว่าจะให้มาทำไมตัวนี้นะครับ เวลาที่เราแบบถ่ายภาพผ่านตัวเมมกล้องตัวนี้อาจจะมาใส่ลำบากสักนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้แอบเสียดายนะครับ มีพอร์ต ยู เอส บี เอ มาให้ หนึ่ง ช่อง มีพอร์ต อาร์ เจ สิบห้า แล้วก็พอร์ตที่ไว้เสียบกับตัวอะแดปเตอร์ ส่วนทางด้านขวานะครับ ก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี ซี มาให้ทั้งหมด สอง ช่องนะครับ ตัวนี้รองรับการใช้งานแบบ Thunderbolt สี่ ด้วยนะครับผม แล้วก็มีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็มีพอร์ต ยู เอส บี เอ มาให้ หนึ่ง ช่อง แล้วก็ข้างๆกันก็จะเป็นพอร์ตรูแจ็ค สามจุดห้า นะครับ ตัวนี้พอร์ต ยู เอส บี เอ จะมีมาให้แค่ สอง พอร์ตเท่านั้น ถ้าเพื่อนๆเสียบเมาส์แล้วก็เสียบคีย์บอร์ดแยกแล้ว เพื่อนๆจะไม่สามารถที่จะใส่อะไรได้อีกนะฮะ แต่เพื่อนๆนะครับสามารถที่จะไปซื้อตัวแปลง แล้วก็ใช้งานผ่านตัว Type C ที่เป็น Thunderbolt สี่ ได้เลยนะฮะ อาจจะต้องเพิ่มเงินสักนิดหนึ่ง ถ้าอยากจะใช้งานแบบจบเจ้าไม่เล้าหรือ นี่ก็คือดีไซน์โดยรวมของ ASUS Vivobook Pro สิบหก X OLED นะครับ ก็ถือว่าเป็นแล็ปท็อปสายทำงานอีกหนึ่งตัวที่มาพร้อมกับดีไซน์ที่ลงตัวจริงๆนะฮะ บางน้ำหนักกำลังดีนะฮะ อาจจะหนักเฉพาะบางคน แล้วก็รุ่นนี้หน้าจอให้มาใหญ่สะใจมากๆนะครับ มาพร้อมกับหน้าจอ โฟร์ เค OLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วย วัสดุ material ต่างๆ งานประกอบที่มาค่อนข้างดี ถ้าให้ผมติดนะ ผมติด สอง เรื่องก็คือเรื่องของพอร์ตการใช้งานผมมองว่ามันน้อยไปหน่อย แล้วก็น่าจะมีพอร์ตแยกอยู่บริเวณด้านหลังตัวเครื่อง แล้วก็ข้อที่สองนะครับ ตัวนี้เวลาที่เราจับใช้งานมันค่อนข้างติดรอยนิ้วมือง่ายพอสมควรนะฮะ เอาเป็นว่าประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับตัว ASUS Vivobook Pro สิบหก X OLED นะจ๊ะ มาพอเราแกะออกมาครับ เรามาดูด้านในกันบ้างครับ เรามาดูเรื่องของการอัปเกรดกับการระบายความร้อนที่เขาให้มากันดีกว่านะครับ ด้านในก่อนอื่นเลยเรามาดูในส่วนของ Heat Pipe กันก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จากที่ตาเห็นเนี่ยจะประมาณ หก เส้น มีพัดลมมาให้ สอง ตัว Heat Sink ประมาณ สี่ ชิ้นส่วนแรมนะครับ จากที่ตาเห็นนะครับผมเหมือนว่าตัวหลักของเขาที่เขาให้มา สิบหก กิกเนี่ยจะติดกับตัวเมมบอร์ดเลยนะ เพื่อนๆไม่สามารถที่จะถอดออกมาได้นะครับ ตัวนี้สามารถอัปเกรดได้ มีช่องสำหรับอัปเกรดแรมมาให้ หนึ่ง ช่อง แล้วก็เพื่อนๆสามารถที่จะเพิ่ม SSD เอ็ม ดอท ทู ได้อีก หนึ่ง ตัว แล้วก็ที่เห็นนะครับ SSD ที่ให้มาก็จะมีมาให้ หนึ่ง ตัว เป็นแบบ เอ็ม ดอท ทู นะ เป็นแบบ Gen สี่ นะครับผม ลำโพงให้มา สอง ตัว อยู่บริเวณตรงนี้ นี่นะครับ นี่คือหน้าตาหลักๆ ตอนที่เราแกะออกมา จากที่เห็นชุดระบายความร้อนรุ่นนี้ที่ให้มาก็จะหนักจะเต็มเลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเรื่องของการระบายความร้อนเนี่ยจะทำออกมาได้ดีหรือเปล่า เดี๋ยวเราค่อยไปดูในส่วนของการทดสอบการใช้งานจริงๆกันนะจ๊ะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูประสิทธิภาพการทำงานของเจ้าตัว ASUS Vivobook Pro สิบหก X OLED กันดีกว่านะครับผมเริ่มต้นกันที่ ซี พี ยู C ก่อนก็แล้วกันนะครับ ในรุ่นนี้แน่นอนอย่างที่ผมบอกไปนะครับ จะมาพร้อมกับ Intel Core i เก้า Gen สิบสอง รหัส หนึ่งสองเก้าศูนย์ศูนย์ เอช นะครับ เป็นแบบ สิบสี่ core ยี่สิบ thread มี Core E มาให้ แปด core แล้วก็มี Core P มาให้ทั้งหมด หก core ตอนนี้การ์ดจอที่มาครับ มาพร้อมกับการ์ดจอ RTX สามศูนย์หกศูนย์ ครับ RAM เป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟ สิบหก กิก bus สี่พันแปดร้อย ตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับแรมที่มาก็จะติดกับตัวเมมบอร์ดเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับการ์ดจอที่ให้มาเนี่ยก็จะมีการ์ดจอ on CPU มาให้ด้วยนะครับ อย่าง Intel Iris Xe ส่วนการทดสอบประสิทธิภาพต่างๆนะครับ เริ่มต้นที่ Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม ก่อนก็แล้วกันครับ ที่ทีมงานทดสอบได้นะครับในรุ่นนี้ทำคะแนน Multi Core ได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยสามสิบหก คะแนน Single Core ทำได้อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ คะแนนครับ ในส่วนของ Crystal Disk Mark ครับในรุ่นนี้นะครับผมการอ่านเขียนนะฮะสามารถทำคะแนน read ได้สูงสุดอยู่ที่ หกพันห้าร้อยหกจุดสามเจ็ด เมกะบิต per second แล้วก็ทำคะแนน write ได้อยู่ที่ ห้าพันหนึ่งจุดสองเก้า เมกะบิต per second นะครับเรื่องของผลคะแนนอ่านเขียนในรุ่นนี้เนี่ย PCIe Gen สี่ ที่ให้มาเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าคะแนนแรงจริงๆ ผลการทดสอบครับทางด้านของ ทรี ดี Mark Time Spy ครับผลคะแนนรวมตัวนี้นะครับสามารถทำคะแนนรวมได้อยู่ที่ แปดพันสิบหก สกอร์ แล้วก็ในส่วนของ Graphic Score นะครับตัวนี้ทำได้ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า นะฮะ CPU Score นะครับทำได้อยู่ที่ เก้าพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับส่วนผลการทดสอบเกมต่างๆครับยกตัวอย่างเกมหนักๆเลยอย่าง Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด นะครับตัวนี้ปรับภาพกราฟิกเป็นระดับ Full เอช ดี ปรับสุดทุกอย่างเปิด ดี แอล เอส เอส Auto นะครับสามารถทำ frame rate ได้เฉลี่ยอยู่ราวๆประมาณ หกสิบ จนถึง เจ็ดสิบ frame rate นะครับ Elden Ring ครับตัวนี้ปรับภาพกราฟิกเป็น Full เอช ดี ปรับสุดทุกอย่างนะครับสามารถทำ frame rate ได้เฉลี่ยอยู่ที่ ห้าสิบแปด จนถึง หกสิบ เฟรมครับส่วนเกมสุดท้ายครับ Assassin's Creed Valhalla นะครับปรับภาพกราฟิกเป็นระดับ Full เอช ดี ปรับสุดทุกอย่างครับสามารถทำ frame rate ได้อยู่ที่ สี่สิบสอง จนถึง ห้าสิบห้า เฟรมประมาณนี้นะครับผมส่วนอุณหภูมินะครับในรุ่นนี้ในเรื่องความร้อนครับใช้งานต่างๆ รวมไปถึงการเล่นเกมครับในรุ่นนี้นะครับจะมีอุณหภูมิอยู่ที่ราวๆประมาณ แปดสิบ จนถึง หนึ่งร้อย องศาประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของการทำงานต่างๆครับโปรแกรมทำงานต่างๆ อย่าง Blender นะครับในรุ่นนี้เท่าที่ทีมงานได้ลองทดสอบใช้งานเกี่ยวกับโปรแกรม ทรี ดี ในรุ่นนี้ก็สามารถที่จะทำงานได้ลื่นๆ frame rate ในการทำงานทำออกมาได้ดีมากๆ แล้วก็ในส่วนของตัว Adobe Premiere Pro ลอง render ภาพต่างๆ ลองเล่นวิดีโอแบบ Real Time โฟร์ เค นะครับลองตัดวิดีโอแบบ โฟร์ เค ในรุ่นนี้นะครับข้ามจุดต่างๆเนี่ยในรุ่นนี้นะครับทางด้านของ Premiere Pro ก็ถือว่าสามารถทำงานได้แบบสบายๆนะครับไม่มีอาการกระตุกหรือว่าอาการค้างแต่อย่างใด แล้วก็ในรุ่นนี้นะครับนอกจากนี้นะครับเขาก็ยังมีในส่วนของ Windows สิบเอ็ด Pro มาให้เราด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของการรักษาความปลอดภัยนะครับในรุ่นนี้ก็มีในส่วนของระบบ Finger Scan มาให้เราด้วยนะครับผมหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับกับการทดสอบประสิทธิภาพต่างๆ รวมไปถึงการใช้งานนะครับบน Asus Vivobook Pro สิบหก X OLED ตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นแล็ปท็อปสายทำงานที่ทำออกมาได้ดีเลยนะครับผมในเรื่องของการทำงาน แต่ติดอย่างเดียวนะ อุณหภูมิแอบร้อนไปหน่อยในบางครั้งที่ได้ลองใช้งานนะครับผม โอเคครับ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับกับการรีวิว Asus Vivobook Pro สิบหก X OLED ยังไงก็ยังบอกว่าชื่อมันซับซ้อนแล้วก็พูดยากมากๆนะฮะ ตอนนี้เป็นแล็ปท็อปสายทำงานที่สเปคเทพจริงๆครับ เทพจัดๆจบเจ้าไม่เล้าหรือเลยสำหรับคนที่ชอบทำงานนะครับ ใครที่เป็นสาย content creator ใครที่อยากจะหาโน้ตบุ๊กที่เอามาช่วยในเรื่องของการทำงาน ไม่ว่าจะเป็น Adobe Premiere Photoshop ตัวนี้จบๆแน่นอน ฟีเจอร์การใช้งานที่ให้มาเนี่ยค่อนข้างครบครันเลยนะครับ แต่ถ้าให้ผมแนะนำนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับแนะนำให้ลงโปรแกรม Driver ที่เป็นสตูดิโอของเขานะครับจะใช้งานได้ จบๆกว่านี้ การเล่นเกมตัวนี้ก็จบเจ้าไม่แล้วหรือเหมือนกันนะครับ เล่นเกมทุกเกมได้แน่นอนนะครับว่าจะเป็นเกมหนักๆอย่าง Cyberpunk Elden Ring นะครับหรือว่าจะเป็น Assassin's Creed Valhalla หรือว่าใครที่เล่นพวก FiveM พวก พี ยู บี จี จี ที เอ ต่างๆ Valorant ตัวนี้นะครับด้วยสเปคที่ให้มายังไงก็เหลือๆอยู่แล้วนะครับสำหรับตัว Intel Core i เก้า เจ็ด สอง หนึ่ง สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เอช กับการ์ดจอ RTX สามศูนย์หกศูนย์ นะฮะตัวนี้แบตค่อนข้างอึดนะครับเท่าที่ลองทดสอบนะฮะถ้าเพื่อนๆแบบใช้งานแค่ดู YouTube ไม่ได้ใช้โปรแกรมหนักๆตัวนี้ สี่ ชั่วโมงกว่าเกือบ ห้า ชั่วโมงอยู่ได้สบายๆ แล้วก็ราคาตัวนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับมีราคามาจำหน่ายอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ประมาณนี้นะครับถ้าราคาผิดก็ต้องขออภัยเพราะว่ามันมีโปรโมชั่นอยู่แล้วนะครับผมตัวนี้ก็มีการรับประกันจากทาง ASUS นะครับแล้วก็ทาง ASUS ก็แถมตัวโปรแกรม Microsoft Office ต่างๆ มาให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจยังไงก็ไปจัดกันได้เลยรับประกันเลยว่าตัวนี้ถูกใจแน่นอนนะจ๊ะหวังว่าในคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าใครชอบฝากกดไลค์ใครใช่ฝากกดแชร์อย่าลืมกดปุ่มแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเทงเอาของเราก่อนใครครับไงคลิปนี้ผมแม็กคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับหวังยิ่งว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากกันน้อยนะจ๊ะสวัสดีครับจุ๊บๆ